สวัสดีค่ะ LIM Crossstitch ค่ะ วันนี้แอลจะมารีวิวชุดอุปกรณ์รูปเหมือนแบบพิมพ์ลายกันนะคะ ว่าชุดอุปกรณ์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ จะได้รับอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับใช้ปักนะคะ กรรไกรเข็ม ที่ล้อไหมนี่มีมาให้ครบเลย แล้วก็สะดึงค่ะ ลูกค้าท่านใดถนัดใช้สะดึงก็ได้ แต่ถ้าไม่ถนัดก็ไม่ต้องใช้นะคะ แต่ว่าในชุดอุปกรณ์เขาจะให้ไปด้วย แต่จริงๆภาพใหญ่ๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลาใส่สะดึงเข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผ้าจะเป็นรอย อันนี้จะเป็นผังลายนะคะ ผังลาย ดูง่ายนะคะ ชัดเจนเลยแหละ ผังลายของภาพสแกนรูปเหมือนแบบพิมพ์ลายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าผังลายจะดูยาก เดี๋ยวเอาลองให้ดูใกล้ๆนะคะ ผังลายเขาจะดูชัดค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนที่เราปักแล้วก็ตัวผ้าไม่ชัดนะคะ เราก็มาดูผังลายประกอบด้วยได้ ตัวผ้าก็จะชัดนะคะ ลูกค้ามีภาพที่สวยๆก็มาสั่งทำได้เลยนะ ส่งรูปแล้วก็สอบถามรายละเอียดราคาของขนาดสินค้าได้เลย ราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดที่ลูกค้าเลือกทำนะคะ แต่ถ้ารูปหลายๆท่านอยู่ในรูปถ่ายใบเดียวกันอย่างนี้แอลจะแนะนำให้ทำไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าทำออกมาขนาดเล็กๆนะไม่พอแน่นอน เห็นไหมคะ ผังลายกับสัญลักษณ์ที่ใช้ปักนะคะชัดดูง่ายค่ะ หน้าปักมาก เดี๋ยวเอาพับเก็บก่อน ผังลายผืนผ้า ต่อมาก็จะเป็นไหมค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะส่งนะคะ แอลก็จะนั่งเช็คไหมให้ลูกค้าก่อนนะว่าตรงกับที่ผังลายให้มาหรือเปล่ากันความผิดพลาด แต่ถ้าลูกค้าปักไปแล้วไหมไม่พอนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ แจ้งทางแอลแล้วก็ขอไหมเพิ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอลจะส่งไปให้ไม่เสียเงินเลยสักบาทนี่ค่ะไหมนะ เดี๋ยวขอนั่งเช็คสีไหมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอตอนส่งอะค่ะ แอลก็จะแพ็คใส่กล่องให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวขอเช็คสีไหมจากผังลายแล้วกัน พับตามรอยเดิมก่อน เดี๋ยวแอลขอแพ็คส่งให้ลูกค้าก่อนนะมีรูปสวยๆอย่าลืมส่งมานะคะ แล้วเดี๋ยวแอลจะดูขนาดที่เหมาะสมกับรูปให้ว่าควรทำขนาดไหนดี ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ จบคลิปนี้แล้ว สวัสดีค่ะ